ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ <coughs> พบกับผมผมเป็นใครผมชื่อสิวัฒน์นะครับ วันนี้โอ้ผมเป็นใครผมชื่อสิวัฒน์นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม เพลงนะชื่อชื่อเกมชื่ออะไรว่าลืม ช่างมันแต่มาเปิดเพลงมาเล่นเกมฟังกันดีกว่าครับ เริ่มเลย ขอโทษนะครับ อ้าวดังเลยมา
เธอจะรักเรา
แม้ไม่เคยทำให้เธอต้องร้องไห้เลยอย่างเขา
อ้าว
คอยดูแลคอยเอาใจดีแค่ไหน ก็ไม่เคยทำให้เธอนั้นยิ้มได้เลยอย่างเขา เธอยังรอคนคืนมาจนเหนื่อยล้าไม่คิดที่เธอนั้นจะมั่นคงกับคนรักเก่า
โอ้เหล็กว่ะ
เพราะฉันก็ห่วงแต่เธอเหมือนกับที่เธอห่วงแต่เขา แทนที่เขาไปไว้เอออย่างน้อยเธอไม่ทุกข์ใจก็พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่ทักกันไม่หยุด สัตว์ออกแบบ ขอชั่วคราวครับ เจ็บแม่นั่นน่ะไอ้เหี้ยเอ้ย เจ็บแม่รำคาญว่ะ ออกจากกลุ่มแม่งเลย แป๊บนึงครับค้าง โอเค ออกยัง ไอ้เหี้ย อืมเกือบล็อก เดี๋ยวเดี๋ยว ออกจากกลุ่มยังวะ ออก ตกลง โอเคในที่สุด ก็จะได้เล่นแบบเงียบๆมา มาเล่นกันต่อ
เธอเป็นคนเดียวที่ไม่ควรเสียใจ Alright จะตามไปจนได้เจอว่าเขานั้น
อืม
เป็นใคร บอกไปว่าเขาเท่านั
เมื่อกี้ผมอาจจะ กากเกินไปหน่อย
ที่เธอคิดฝันในใจ และอยากให้กลับไป กอดเธอเอาไว้ทำอะไรที่ฉันทำไม่ได้
เดี๋ยวผมจะอัดช่อง YouTube ของผมนะครับแต่ว่า
มีบางคนรักไม่ได้ครึ่งฉันเลยด้วยซ้ำอยากเป็นคน
ผมจะอัดแบบนานๆไม่ได้ เพราะว่า
ได้ครองใจเธออย่างนั้น
มันเขียนว่า ห้ามอัดเกินสิบห้านาที
มีคนเดียวที่จะไม่ยอมไม่ทน
ผมก็จะอัดประมาณสัก สิบนาที
เจ็บช้ำก็คือเธอเธอคนเดียวเธอเท่านั้นไม่ผิดที่เธอนั้นจะมั่นคงกับคนรักเก่า
แล้วก็ไปเอาลง YouTube แล้วก็ อัดต่ออีกอันนึงแบบว่า อัดวันเดียวกันเวลาเดียวกัน
เพราะฉันก็ห่วงแต่เธอเหมือนกับที่เธอห่วงแต่เขา
แต่ ตัดแล้วมาอัดอันใหม่อีกรอบนึงเพื่อว่า
แทนที่เขาไปไว้
มันอัด มันอัด
อย่างน้อยเธอไม่ทุกข์ใจก็พอเย่
ไม่ได้มันอัด มันเขียนว่า จำกัดแค่ สิบห้า นาที
เธอเป็นคนเดียวที่ไม่ควรเสียใจ
นี่ถ้าผมอัดสดได้นะ
Alright จะตามไปจนได้เจอว่าเขามา
ให้คุณผู้ชมพิมพ์มาเลยว่า ไอ้เหี้ยมึงกากว่ะ
เป็นใคร
เชิญเลย
บอกไปว่าเขาเท่านั้น ที่เธอคิดฝันในใจ และอยากให้กลับไป กอดเธอเอาไว้ No และลองอภัยให้เธอได้ไหม No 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 กลับไปรักเธอกลับไปรักกันให้ฉันนั้นได้สบายใจ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
เธอเป็นคนเดียวที่ไม่ควรเสียใจ Alright จะตามไปจนได้เจอว่าเขามา เป็นใคร บอกไปว่าเขาเท่านั้น ที่เธอคิดฝันในใจ และอยากให้กลับไป กอดเธอเอาไว้ เธอเป็นคนเดียวที่ไม่ควรเสียใจ Alright จะตามไปจนได้เจอว่าเขามา เป็นใคร บอกไปว่าเขาเท่านั้น ที่เธอคิดฝันในใจ และอยากให้กลับไป กอดเธอเอาไว้ทำอะไรที่ฉันทำไม่ได้ Oh yeah และลองอภัยให้เธอได้ไหมฉันนั้นทนไม่ไหวเมื่อเธอร้องไห้
ไอ้เหี้ย เหี้ย ตื้อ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  ตื้อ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  โอ้โหอยู่อันดับที่หกพันกว่านี่คืออันดับที่หนึ่ง มันทำได้ไงบ้างได้อันดับที่หนึ่ง โคตรเทพว่ะ โหลดเล่นไหม เดี๋ยวโหลดเล่นแม่งเดียว จืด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  เอาน่าผู้ชมอยากให้ผมอัดอะไรก็อัดได้ หรือว่า เออ ถ้าเกิดคุณผู้ชมมีแอปเนี่ย รูปตัว S อะ ก็บอกผมได้นะว่า อัดตอนไหนตีเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวผมจะอัดเลย เอาละ เพลงที่ผมปราบปรามมากที่สุดดูแป๊บ มันยังมีอยู่ไหม สายย่อ รู้เมื่อไหร่ แอบ ดาว เอาเพลงอะไรดีว่า เมนไหนมีไหมวะ นี่ไงไอ้สัตว์พูดปุ๊บเจอปั๊บ สถิติ ตอนแรกคือสี่พันกว่า เดี๋ยวจะลองดูว่าแซงได้ไหม ให้ตอนนั้นเล่นระดับยากเลยห้าครับ แล้วความเร็วสี่ครับ สูงสุดครับ แล้วลองแบบง่ายๆดูบ้างว่าจะได้ไหม นะ อาจจะมีเสียงพัดลมหน่อยครับ เพราะว่าผมนั่งเล่นอยู่ข้างพัดลม
แปลกยังไง แปลกยังไงแปลกตรงไหนที่ฉันไม่เหมือนใคร
แต่จะไม่ที่ไม่เหมือนใครจะทำไม
จะทำไม จะให้ฉันเหมือนใครที่ไหน
ไหนก็สิ่งเดียวเฮ้ย
ถ้าเธอเข้าใจก็ดีนะ
ใครก็ดีนะ
ถ้าไม่เข้าใจก็โอนนะจะชอบก็ได้ให้ไม่ชอบก็ได้โอเค
ไม่เอา นะ ตัวฉันก็ได้โอเค
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาถ้าอยากรู้ว่าฉันแรงเท่าไหร่
ก็มาถ้าอยากรู้ฉันแรงเท่าไหร่
เข้ามาได้เหยียบเข้ามาได้อยากฟาดดูไหม
เออ ว่า จะฟาดนี่ทำไมอ่ะ
ถ้าเธออยากโดนก็ดีนะจะลองมาโดนกันหน่อยไหมแล้วเธอจะร้องออกมาว่า
เราจะโดนก็ดีนะ ทำหน่อยไหม เราจะลองออกมาว่า อาชิเตดูน่ารักจะอยู่ที่ไหนมา
เธอไปอยู่ที่ไหนมามาเข้ามาเข้ามาเจอกันสักที
นั่นนั่นคนรักอยู่ไหน
คนน่ารักอยู่ไหน Come on come on เรียกเขาว่าอี
อ่ะ Baby เรามาเอาหัวใจตรงกัน
เรามาเอาหัวใจโดนกันแต่เบาๆเท่านั้นก็ใจละลาย
ก็บอกว่าหัวใจละลาย นั่นนั่นนั่นแต่ไม่ไป
เราก็ไม่ค่อยเหมือนใครจะเป็นใครที่ไม่ค่อยเหมือนเรา
นั่นเราก็แตกเหมือนกัน
เราก็แปลกแปลกเหมือนกัน Come on come on come on รักกันดี
Baby ไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใคร
ไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใครจะเป็นใครไหนถ้าไม่ใช่เธอ
จะเป็นใครน้อยทำไมใช่เธอ แน่ ไม่ไม่ไม่ ลาทุกวิชาใช้ ออกจ้องเปิดหัวใจ มาอย่าเข้ามาถ้าอยากรู้ฉันแรกเท่าไหร่
อย่าเข้ามา
อยากเข้ามาอยากจะฟาดนี่คุณไหม
ถ้าเธออยากโดน
ดีนะ
จะลองมาโดนกันหน่อยมา
แล้วเธอจะลองออกมาว่าอาอิชิเตดูไหนไหนเธอจะอยู่ที่ไหนอ่ะ
มาเข้ามาเข้ามาเจอกันสักที
ไหนคนน่ารักอยู่ไหนอ่ะ
Come on come on เนี่ยคาวาอี้
Baby baby ไหนจะเอาหัวใจตรงกันแต่เบาๆเท่านั้นก็ใจละลาย ไหนก็แปลกเหมือนกัน
อาจจะเป็นใครที่ไม่เคยเหมือนเราในเราก็
แปลกเหมือนกัน
Come on come on
กันนี้ baby baby
ไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใคร
จะเป็นใครมาถ้าไม่ใช่เธอ ลา ลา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  ลา ลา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 อีอีเดเดลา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  อืมมา ลา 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 ลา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 อีเดเดลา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  ชิบหายเลยกู อืม ไหนไหนเธอไปอยู่ที่ไหนมา ไหนไหนคนน่ารักอยู่ไหนอ่ะ Baby เรามาเอาหัวใจกันกันแต่เบาๆเท่านั้นใจละลาย ไหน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  แต่ไม่เหมือนกัน Baby Baby ไหนที่เธอได้จะเป็นใครจะเป็นใครมาไม่ทำไม่ใช่เธอ นายนายแอนเซ่ เดี๋ยวเป็นเพลงคุกคุกเข่าคุกข้าว คุกข้าว แดกข้าวเว้ย เฮ้ยสิบเอ็ดนาทีแล้วว่ะ ถ้างั้นก็ผมก็ขอหยุดอัดคลิปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะอัดแบบต่อเนื่องนี้ครับ แล้วก็ ขอบคุณครับ